อยู่ชุมแพเจ้าค่ะ วันนี้มาถึงค่ำเลย น้องหญิงพักที่ภูริภัทรเส้นไปอำเภอสีชมพูหรือหนองบัวลำพู มาไม่ยากเจอปตท เลยมาสักสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอย หรือคนไหนมาไม่ถูก จี พี เอส มาได้เลยเจ้าค่ะ เลี้ยวเข้ามาไม่ลึกนะคะสองร้อยเมตรเองเขาเป็นอาคารสองชั้นมีสองฝั่งค่ะ ที่จอดรถก็ได้อยู่พอดีกับห้องพักเลย มาถึงแล้วไปชำระบัญชีก่อน ที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะคะ มีแค่กาแฟให้ทานฟรี เช็คอินเสร็จแล้ว เอากระเป๋าไปเก็บกันเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องพักกัน เขามีกุญแจแม่เหล็กคีย์การ์ดรักษาความปลอดภัยสูงสุดเจ้าค่ะ ขอถ่ายบรรยากาศภายนอกก่อน นี่เป็นแบบนี้นะคะสองฝั่ง เปิดประตูเข้ามา ในห้องเป็นการก่อปูนดิบนะ ทาสีขาว ที่นอนเป็นหกฟุต โต๊ะเครื่องแป้งก็จะก่อปูนดิบเหมือนกันตู้เสื้อผ้าเหมือนกันค่ะ มีตู้เย็นให้มีทีวีให้ ห้องพอดี ไม่ใหญ่ไม่กว้างจนเกินไป เขามีระเบียงให้ด้วยนะ เดี๋ยวน้องหญิงพาไปดูระเบียงข้างนอกค่ะ เขาจะเป็นตะแกรงเหล็กนะ รักษาความปลอดภัยสูงสุด มาดูห้องน้ำห้องน้ำก็พอได้อยู่นะ ใครมาชุมแพหาที่พักไม่ได้แนะนำที่นี่นะคะ โรงแรมภูริภัทรสามร้อยเก้าสิบบาท ราคาไม่แพงใช้ได้อยู่ สี่แยกโรงพยาบาลชุมแพขับไปทางหนองบัวลำภู เจอปั๊มปตทเตรียมเลี้ยวซ้ายเลย ประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงจ้า